สวัสดีครับ วันนี้เอาหนุมานหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ มาให้พี่ๆได้ชมนะครับผม หนุมานองค์นี้นะครับเป็น เนื้อนวะหล่อฉีดนะครับ สร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องค์นะครับ มีโค้ดนะครับ โค้ดชัดๆนะครับผม ผมจะเอาความคมชัดให้ดูนะครับ ความคมชัดขององค์พ่อหนุมานนะครับ โค้ดนะครับ ซูมที่โค้ดนะครับ เห็นไหมครับโค้ดชัดๆ ความสวยงามครับ อันนี้ชุดประจำกายเลยนะครับ สร้าง หนุมานเนื้อนี้นะครับ เป็นนวะหล่อฉีดนะครับ สร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องค์นะครับ อาจารย์ชินพอาจารย์ชินพรนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ในมูลนิธิหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ขององค์พ่อหนุมานนะครับ